เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก่อนสิออกเวียกก็เอารถเข้ามาอ่าน็อตเอาน็อตออกพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีเหยียบเหยียบน็อตเนาะ <laughs> เหยียบน็อตพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่ามันได้มันได้เห็นแล้วก็ถ้าบ่เอาออกก็คือบ่คักปานใดอ่าทั้งสองล้อเลยตัวนี้ซึมตัวนี้อ่าสูบได้สองสามมื้อสูบเข้าไปอีก <laughs> เที่ยวสูบแต่ลมถ้าเที่ยวเติมแต่ลมพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็เอาน็อตมาเอาน็อตออกเนาะอ่า
สอง
ฮะ
สอง
สองน็อตเพิ่นบ่ปาโธ่เนาะโอ้จักมันไปเหยียบอยู่หม้องใดเด้อันนี้ <laughs> สองน็อต <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสองน็อต
มันหนาน้อยไปนี่บ่นานหมวกมันต้องทับปั๊บปล่อยปั๊บมันตก
อืม
ปั๊บปั๊บจะสู้บ่ปั๊บที่เออที่ปั๊บตัวปั๊บที่ลบที่ต้องมีแบบปั๊บเราถึงสองอย่างตามหนึ่งเราว่า
สองน็อตอืมรุ่นยางก็แบบเป็นตาย้านแหละเนาะ <laughs> โอ้อ่ายางก็แบบพุยไปเลยเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเบิ่งอ่าพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งดูสัตว์ตาไปจักเนาะบ่มีซึมบ่ได้ซึมบ่มันซึมแต่ว่าเราเอาเอาน็อตออกมันน่าจะซึออกเนาะรอออกอยู่แต่มันก็ออกเรื่อยๆออกเรื่อยๆบ่
บวกสอง
ออกบ่สองส่วนหลายก็บางเทื่อน็อตตึกตะปูลวดบางเทื่อเนาะลวดน้อยๆ <laughs> สองนั่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะสองน็อตแต่ว่า
เออมันโตมันงามอยู่แล้ว
อืม
ของเจ้าแล้วมันนามหมูตัวเจ้า
โดย
อันนี้มันพอดีงามแล้วมากเอามาแล้วออลติดแล้ว
มันเป็นจั่งใดน้อ
ฮะงามแล้ววะ
มันเป็นจั่งใด อ๋อ
ก็รถเพิ่นพูดมันหมู
ผมเคยยันแล้วขา
ยางเป็นขาด
โอ้ลูกยางขาดบ่
พูดรถค่อยพุ่นนะ
บ่
รถเจ้าบ่ขาด
อันนี้ เบรกมันเปลี่ยนใหม่นี่ก็
นี่
เคยใช้ไปเซียนตัวหนึงได้นี่เบรกเบิดข้างในนี่เซียนตัวหนึงเด้
เออ มันอยู่ว่า
<laughs> โดยบ่อันอ่ากาเบรกมันนี่แต่ว่าเซียนใหม่แล้วตัวนี้ เคลียร์ใหม่
ล่างล่างให้
อ่า อ่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเบิ่งก่อน อ่ามันได้แกะออกมาแล้วก็เบิ่ง
มาแต่ท่าแขกคุณบอก
ฮะ
จะมาแต่ท่าแขกบอก
บ่นะรถอ่ารถซื้ออยู่พุ่น
เออ
ซื้อซื้ออยู่คำมวน อืม เดี๋ยวมาขอยอยู่ไว้โคกนี่ นี่ <laughs> เข้าไปทางบ้าน <laughs> โดย <laughs> โดยเข้าไปทางบ้านนี่แหละนี่ ตัวนี้แหละตัวนี้มันซึมน่ะสองสามมื้อน่ะได้สูบได้เติมข้างนี่น่ะ มันกำลังเริ่มเป็นนี่แหละ อ่ากำลังเริ่มเป็น ไปซุมื้อ
ไม่ค่อยน้ำมันบ่บ่จะเปลี่ยนจากห้องเนี่ยห้อง
อะไรน่ะหน้ามันหมูบบ่
เออน้ำ
ลูกยางมันบางบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ขาดยางขาด
อ๋อ
ยางโหจะหักของยาง
<laughs> ครับข้างนี้นี่เนาะ <laughs> สองข้างเลยพี่น้องเอ้ย ข้างนี้ก็ซึม ข้างก็ยังบ่เห็นน็อตตัวนี้ ตัวนี้บ่เห็นน็อตแต่ว่ามันหนักซึมสองสามมื้อ อ่าออกเทื่อนึง ได้ได้สองสามมื้อได้เติมเติมลม สมว่ารถพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก่อนจะออกเดินทางก็พอดี อ่ามา เอาน็อตออกก่อนเนาะ อ่าโต ให้เสียงดังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อ่า ไปมีเครื่องมีหยังใส่ได้ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่จะเป็นแม็ก อ๋อหนาดีดอเนาะ หนาคักอีหลี <laughs> ขนาดยางนามหานาก็ยังอัน เอาบ่อยู่ไปหน่อยเนาะเหยียบเหล็ก ทั่วแล้วมันหนักเนาะเพราะว่าเป็นรถบรรทุกไปหน่อยนี่ อ่ารถบรรทุกเนาะ อ่าโต ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่า ตัวนี้สิเห็นน็อตบ่ตัวนี้ ในรถบรรทุกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโธ่ใหญ่ดีรอ โอ้ ถังน้ำมันเพิ่นกะ <laughs> บ่ได้น้อยจักดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ถังบักใหญ่ อันนี้รถล้อรถเพิ่น ยาง อ๋อโธ่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะเบรกนี่มันมันเบิ่งได้ใดเด้เนาะเบิ่งก่อนเดี๋ยวแซงซ่องเบิ่งก่อน ถ้าว่าเบรกมันเบิดนี่มันเบิดแบบใดเนาะต้องได้แกะเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย อืม เออมีแต่ขี้ตมขี้ฝุ่น อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย ยางอะไรมันตัวนี้ เห็นบ่ตัวนี้
ตัวนี้มีสองปล่อง
สองฟองบ่ เออ แต่ว่าแต่ว่าบ่เห็นเด็กเนาะ
เดี๋ยวถอด ยันเล็กคายในแล้ว
เอ
เดี๋ยวถอดก่อน
อ ย่านย่านจะอาจจะเป็นลวดเป็นหยังเนาะ
ถอดยัน
เหล็กบ่เหล็กน้อยๆมันพังไว้ในเลยเนาะ อ่า เพราะว่าเราสูบได้สองมื้อสามมื้อ สามมื้อนี่แม่นได้เติมอีกแล้ว <laughs> โอ้นี่บ่มันออก นี่ดินี่เลยเนาะ
ยันสามเด้อปอง
อ๋อคือหลายแท้
ยันสามปอง ตัว
คือ
ตัวกี้นี่คอยเห็น
<laughs>
มันเป็น ปองใหม่น่ะ
เออมันสิจอดได้อยู่บ่ล่ะบาดนี้ <laughs> ได้อยู่เนาะ
แต่ว่ามันไม้ปอง
เออ หรือว่ามันมันเป็น
จะกลัวมัน
มัน
อ๋อตามรู้เลย
มันเป็นน้ำยางบ่วะ
ยาม
อย่าว่าอย่าว่ามันฉีกมันหยังอะมันมันซึมออกเองมันเลย
นี่แค่มันนี่นี่
อ๋อ
ซึ่งหมองนี้
มันซึมน้อยๆเนาะมันออกเทื่อน้อยๆ เอ อ ปาโต <laughs> หลายหม่องอยู่ดินี่ สามหม่อง แต่ว่าตัวนั้นน่ะมันตัวข้างหน้าน่ะมันซึมน้ำมันน้ำน็อตตัวนั้นเนาะ อ่า มันซึมน้ำน็อต ตัวนี้น่ะมัน ตัวนี้คือบ่เห็นเหล็กเห็นหยังพี่น้อง เออ บ่เห็นเหล็กแต่ว่า หากซึมออกเลยอยู่ เนาะ พดตาต้าเนาะ แต่ว่ามันเป็นน้ำยางมันบ่จักดอกเนาะ แต่ว่า แล้วไปล้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เราจะดึงเล็กเอาเลยค่ะ
เป็นน้ำ
เดียวนะ
เออเป็นน้ำเจ้าวุฒิสอง
คุมคุมมันหวาน
อะไรอยู่ข้าวแห้งบ่กินไปไหมไปต่อกันละบาดนี่ฮะ
มันเสร็จกับเราเลย
ฮะ
ไปบีบครับ
ดีบ่กั้งบ่บ่ เออคือบ่เคยได้ยินชื่อเนาะ
กินมันก่อน มันหวานกินกับก้อยปลาลาบที่
เออ กินได้เนาะ อ่าใช้ต้นเพิ่นไปเบิ่งกันน่ะ ดีบ่กั้งติ <laughs>
เจ้า
คือบ่เคยได้ยิน
มันมักเจ้ากินแล้วโอ้มักคนฮัก
เออ เออ
กินกับลาบกับก้อยกับก้อยปูก้อยปลา
โอ้กินกับลาบกับก้อยได้เนาะ
ได้ครับอันนึงมันก็เป็นยาได้เนี่ย
เป็นยาบ่
ยาดีดีเบาหวานด้วยเนี่ย
ดีดีหยังนี่น่ะ ดีเบาหวานบ่ เออเออ
ไปไล่บอนเห็นไล่บอนไปไล่บ้าน
ๆเออๆ อืม
กับใบใบบักตูม
ใบบักตูม
ใบบักตูมบักตูมเป็นหนามนะเคยเห็นบ่
โดย ใบบักตูมเป็นน้ำ
เออมากมันซุปสีเหลืองตะกะปั้นนี่ดอก
เออบักตูมบักตูมมันเหนียวๆน่ะบ่เออ
ตูมน้ำ เออ ใบมันกินกับลาบกับแกงหน่อไม้โอ้ย
<laughs> คักเลยแม่นบ่
ลำลำ
เออกำลังฮู้นี่แหละซะนี่เนาะนี่เด้ต้นเพิ่นเด้อเนาะ
เบบีปะกะ
ดีปะกั้ง
ตามโคกตามหนองจ้ะ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย
ผู้มักขมนะ ผู้มัก
มันจะมันจะออกขมๆนิดนึงบ่
ผู้คุมมันหวาน
ขมๆมันหวานๆเนาะ
ที่มันกว่า ไม่ว่าจะอะไร
ฮะ
ผู้มักคน
โว้ยอุ้ย <laughs> ตกใจ ตกใจตกใจโอ้โห
ครับ ได้แล้ว รอดได้แล้วกัน
<laughs>
ตอนเนี้ย มาแล้ว
ปอตัว ผมบ่เห็นตอนเพิ่นเอาใส่กินหยังเนาะ
ไปแล้ว
<laughs> ตกใจเบิด <laughs> เออแบบว่าเพิ่นอารมณ์ปล่อยให้ซื่อบ่
เก็บดับต่อได้
เออ เนาะ อืม ใหญ่ดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ กระทะเพิ่นตัวนี้เนาะ อ่าตัว มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย มาสองล้อเลยเนาะ เออ ประมาณนี้ เอารอเบิ่งเพิ่นประกอบใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ประกอบยางใส่แล้วก็จั่ง อ่าว่ากันบัดนี้ว่าสิ เบิดประมาณเท่าใด มีแต่จอดเอาก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจอดเอาก่อนเพราะว่าที่จริงแล้วก็ยางมันก็พอเปลี่ยนนั่นแหละเนาะแต่ว่า เรายังบ่ทันได้ มี งบเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่าถูๆไถๆไปซะก่อนเนาะใช้ไปซะก่อนตามเก็บเงินเก็บคำได้ อ่าเพราะว่ายางนี่ก็มันก็เส้นละแพงอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ แก้ไขชั่วคราวไปซะก่อนเนาะ เออ
หน้าเพิ่นเปลี่ยน
เออ โอ้แต่โดนแล้วเดะนี่เนาะ <laughs> เอามาจอดอันยางนำพ่อเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย ก็โดนเติบอยู่ตั้งแต่โดนๆแหละกำลังเริ่มเริ่มมันว่าซึมอีก
ปีละเซนปีละเทือ
อ่าแต่ว่านี่ก็แต่ว่ายางว่า ยังอันเก่าอยู่ <laughs> มารอบนี้ก็ยังอันเก่าอยู่
เงินเขาเมื่อละสิบล้านสิบล้านนึงใส่อย่างเก่าอยู่
โอ้ยเนาะ <laughs> เออ ยางนี่มันแบบรุ่นขนาดไปศูนย์เพิ่นก็ยังบอกเลยได้ว่ายางเบิดแล้วเด้นี่ว่าซั่นเออ <laughs>
เด้อพอมาเมียติดนะ เมียเผลอบ่ได้ นะ ก็ขับรถ
บางเวลา ดูบางเวลาบ่หลังเลย
เมียเผลอบ่ได้ พอมาเมียติด
ดูบางเวลา
จักปองอะตัวนี้ปองหนึ่งบ่
ปองหนึ่งแต่ว่า มันมีสองปองนะบ่
เออ
แต่นั้นสองปองอันนี้ปองหนึ่ง
ครับบ่
ถ้าก็ซื้อใส่อีกเศษหนึ่งใส่ล้อหนาได้บัดนี้
ซื้อมา เพิ่มมาอีกเส้นหนึ่งเนาะ
เออซื้อมาอีกเศษหนึ่งใส่ล้อหนาเลย ง่ายหนาไว้หลัง
อืม
เรียนเบิด
หาปลาไว้มันก็เบิดคุณซื่อๆแม่นบ่
เบิดนั่นแหละ
เอ
พอเสียมโอดแห้งแห้งเลย
อ เออ เอาปลาไว้ก็เบิดคุณซื่อๆเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อาเนาะ โอ้ ทางนั้น
เอ๊ะตัวหนึ่งก็ง่ายบ่ลงมาใส่
หือ
คือเส้นหนึง
แต่ว่าตัวนี้ยังดีอยู่
อืม
อ่าแต่สกลัวมันน่ะ
กันเจ้าซื้อไปแค่เจ้าบ่ใช้ก็เบิดคุณด้วยกันนะ
อืม
บ่ได้นวดมัน
มันมันก็มันก็สิแตกไปเรื่อยๆเนาะ ยังบ่ได้เอาใส่จักเทื่อเด้อ
แม่น
อ่า
สี่สอง
อยากเปลี่ยนใหม่นะเดี๋ยวนี้ก็สิบ่เอาลงมาใช้อยากอยากเปลี่ยนแบบว่าเบิดเบิดสี่อันเลยซี้นะก็เลยยังบ่ได้เอาลงมาใช้ <laughs> เออโตะโหเนาะเพิ่นจะเอาเข้าได้ก็ อ่าเฮ็ดค่อยบ่ได้เด้กับยางนี่ก็เนาะ <laughs> เฮ็ดค่อยบ่ได้ <laughs> เออเฮ็ดค่อยบ่ได้ต้องเฮ็ดแรงๆพี่น้องเอ้ย อ่า อืม บ่บ่ตื่นบ่ <laughs> แต่ย้านเนาะ <laughs> เออ เราปลดใส่ปุ๊บแล้วมันก็เข้าโลดเลยเนาะ เออ เออ อย่าเอาใหญ่มันลมมันเต็มไว้บ่เนี่ย
มันได้ตัวเดียว
อืม
มีแก๊สของดันของว่าเด้
อืม
แล้วเขาเหยียบนี่มันมันบ่เข้าเด้
อืม
เขาเหยียบลงมามันเหยียบเด้ อาศัยความดันเด้
หลั่นแรงๆเนาะ
แม่น
ตอนนั้นสามบ้องตัวน่ะ <laughs>
บ่
เออ ตัวตัวหลังตัวมันซึมหมดเลย อ่า หวยมันซึมสิไปใช้ ว่าโอ้ยเนาะ อันนี้เพิ่นเอาใส่ ตัวนั้นน่ะตัวยางหลังตัวน่ะ ยางหลังเพิ่นเอาไว้ทางหน้า
เป็นผู้บ่เข้า ก็เติมบ่ ก็เติม
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้ก็ถือว่าประกอบเขาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเจอ <laughs> ตัวนี้ ประมาณสี่หม่องเพิ่นว่าเนาะ มันซึมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามันซึมประมาณสี่หม่อง เอ่อตัว อ่า สี่หม่องได้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะ <laughs> ไปได้ไหม
โอ้
หาปอง
แปดสิบ แกงเลย
สามแสน มันหลายปองเนาะ <laughs> อ้าวโธ่มันหลายปอง เออสามแสน สามแสนเท่าไหร่ก็
ปกติอันมันก็มันก็สี่แสนอยู่แล้ว
เออปกติอ๋อเอาแต่สามแสนอ๋อโดยโดย พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหาปอง
หาปอง
<laughs> ปองละแปดสิบ <laughs> อ๋อโธ่
ไปเรื่อยๆเนาะ
โดยโดยโดย <laughs> เออ
ของพ่อแม่นหลายเนาะ
บ่บ่ บ่ฮู้ได้เพราะว่าตัวตัวข้างหลังมันน่ะ
ว่ามันซึม
เออถึงว่ามันซึมมันหยังนั่นซื่อน่ะ เพราะว่าสองสามมื้อ สองสามมื้อ
สามมื้อเติม
แล้วได้เติมลมมันน่ะบัดนี้มันค่าเติมได้บัดนี้เนาะ เออ โอ้ยเนาะ
สะสมเป็นหลาย
สะสมไปหลาย สะสมเงินไปหลายหมดเนาะ
<laughs> แต่ว่าเดียวมันตกใจเนาะหลายเนาะ
สองสี่หกแปดสิบ
ได้ของใจ
โอ้ย ไปพี่น้องไอ้บ้านนี่เนาะ
ดูดูใจหลาย
ใจขอบใจนะ เลยไป ทางต่อ ได้ไปขึ้นโรงเรียนมานี่ <laughs> ไปเด้อพอเด้อ ใจขอบใจโดยโดยโดย <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดเลยเงินเมียหายเศร้านี่ คักแน่ดิบาทนี่ มีเงินซื้อกับข้าวกินได้บาทนี่ <laughs> เมียหายมื้อละสามแสน
เก่งตับ
เก่งตับ โอ้ สมบัติรถดีๆเนาะดิ
ลดลงบ่คือลดขึ้น
ลดลงอีดี เออ
อะไรเนาะ
มาเพิ่มมารถก่อน อู้อู้โอ้โอ้โอ้ จะยากได้เนาะ อืม ขนาดว่าจอดยางไงใช่ไหมนี่
มันเปลี่ยนอีกระดับหนึงเนาะ
เอา ขันเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนเติมนึงอยู่
เปลี่ยนอีกยังบ่แห้งเลยนี่
ขี่มังนาวแตกเยอะเลย
อ๋อ สามเศษ
หาปอ
นั่นมันหลายปองเลย
คือว่าได้หาปอ
ปองละแปดสิบ
ปองละแปดสิบ
เกือบเกือบฮอดปองละแสน
เพราะว่าทั้ง อ่า ทั้งหลัง ทั้งหลังนี่สาม
ขนาดสองบ่
ทั้งหน้านี่สอง อืม
ต่างคนละปองแล้วเนาะปองเล็กนี่มาพอได้รุ่นเนี่ย
เออเด้อ ว่าแต่ก้าวว่าแต่ก้าวนะแต่ก้าวก็จอดอยู่แต่ว่าแต่ก้าวก็จอดเฮาจอดแต่โปงเดียวเด้
อืม
อันนี้มันแบบ
อ่า
รวมกันเลยบ่ อ่า ไปให้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคละบาดนี้ อ่าก็สิบ่ได้เทียบเติมเลยแต่ว่าบัดนี้เนาะ
หวังว่าหวังว่าสิบ่ได้เจอไปเลย
ให้ก็เทียบเติมเริ่มเลย
อ่า
อ่า ไปใส่พี่น้องเนาะขอตัวลำลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อน สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
เลย